เมื่อมี The Star The Moon ก็ต้องมี The Sun ครับ เมื่อมีดวงดาวมีพระจันทร์ก็ต้องมีย่อมมีดวงอาทิตย์ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ใบที่ สิบเก้า ไพ่ใบที่ สิบเก้า คำว่า The Sun คอนเซปต์ของเขาก็คือ Life หรือว่าชีวิตนั่นเอง สังเกตว่า พลังงานของไพ่ The Sun ก็คือดวงอาทิตย์เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นไพ่ธาตุไฟ ดังนั้นเป็นไพ่ที่สดใสกระตือรือร้น เป็นไพ่ที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในสำรับของไพ่ทาโร่เลยก็ว่าได้ครับ ไพ่พระอาทิตย์ก็คือการให้กำเนิดชีวิตใหม่อ่ะการที่มองโลกด้วยความสดใสมีชีวิตชีวา การมองโลกในแง่ดีพลังงานในเชิงบวก ความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม พลังงานแห่งการสร้างสรรค์เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ถือว่าดีมากเลย ลักษณะของ The Sun ก็คือไพ่ที่พูดถึงการมีพลังงานอย่างล้นเหลือ แล้วก็ความสำเร็จในทุกๆด้านครับ สามารถสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นได้อย่างรวดเร็วผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หุ้นส่วนผู้ร่วมลงทุนไว้ใจทำกิจการใดก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดี มีชื่อเสียงลาภยศอำนาจวาสนาเรียกได้ว่าแบบ ครบเครื่องเลยทีเดียวครับ เรื่องหรือว่าใครที่จะมองเรื่องของการตั้งครรภ์กำเนิดบุตรไพ่ The Sun ก็บ่งบอกถึงการกำเนิดบุตร แล้วก็บุตรที่เกิดขึ้นหรือว่าลูกที่เกิดมาบอกเลยว่าเป็นอภิชาตบุตร ในเรื่องของการงานครับมั่นคงมีตำแหน่งสูงก้าวหน้ามีชื่อเสียง การเงินครับก็คือร่ำรวยเศรษฐีความรักได้คู่ครองที่มีอำนาจมีฐานะ มีความร่ำรวย มีความสมบูรณ์เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ทุกๆอย่างในเรื่องของความรักครับการแต่งงานการกำเนิดได้บุตรที่ดี สุขภาพครับก็คือแข็งแรงหรือว่าใครที่เป็นคนป่วยก็จะหายแบบหายขาดเลยครับแล้วก็แบบหายเนี่ยแบบรวดเร็ว อาชีพครับก็คือนักการเมืองข้าราชการผู้บริหารระดับสูงทหารตำรวจระดับสัญญาบัตรนายพลรัฐมนตรีสสสวหรือว่าผู้บริหารระดับสูงเรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแต่ว่าผมบอกทุกครั้งครับว่าไพ่ที่ดีก็ไม่ได้ดีที่สุดไพ่ที่แย่มันก็ไม่ได้แย่ที่สุดมันเป็นไพ่ที่ออกมาเตือนดังนั้นการที่ว่าบางครั้งเราได้อิทธิพลของไพ่ The Sun ก็ ก็อย่าเหลิงเนาะเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลงดังนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ครับคนที่ไพ่ได้ไพ่ The Sun คุณอย่าลืมว่าบางครั้งคุณเหมือนอาทิตย์ตอนเที่ยงวันอย่าลืมว่าเมื่อแสงแดดแรงเท่าไหร่เงามันก็จะเข้มเท่านั้นดังนั้นก็คือเมื่อได้อิทธิพลของไพ่ The Sun ทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างมันก็จะเกิดการที่ว่าเขาเรียกว่าเหลิงเอาง่ายๆเนาะอันนี้ก็คือให้ระวังอันนี้ก็คือเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยากจะเตือนสำหรับใครที่ได้อิทธิพลของไพ่ The Sun ดังนั้นการที่ว่าการที่มียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงหรือว่ามีอิทธิพลอะไรต่างๆมันก็ ถ้าเราเหลิงแล้วก็เราไม่ได้ใส่ใจคนรอบข้างหรือว่าเราใช้อำนาจตำแหน่งเนี่ยไปกดขี่ข่มเหงคนอื่นมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีกลับมาแต่ถามว่าถ้าเรามีไพ่ The Sun แล้วเราก็เป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นเป็นคนที่เอ็นดูคนอื่น มันก็จะได้ความรักกลับขึ้นมาเห็นไหมครับทุกๆอย่างนะผมบอกเลยมันจะมีสองด้านเสมอ